ว่าคุณบ่จัก
ป้าไปเบิ่งเมื่อวานนี้ว่าว่าย่างเข้าไปบ่ได้เลยว่าซั่น
คือถอนไว้เฮ็ดหยังล่ะหูมันหักนี่
มันหักมันยังไม่ได้ออกเลยนะ
เชือกมัดติดไว้ก็ได้ดอก
โอ้ยมันมีอยู่ไอ้ออกยังบ่ ฝนตก หลายนะเลยขี้ข้านเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้
คร้านหัว
ยังดีว่าเทเลอร์เฮ็ดแล้วแล้วสบายเลยเจ้าของ
ยังฝนตกกันดอกยังดี
เฮ็ดแล้วก็บ่ได้ปลูกเว้ยแบบนั้นอาว่าแล้วเธอที่ได้ปลูกต้นมันสิตายก่อนว่าซั่น
โอ้ ยยาวมาเลยตัวนี้ยาว
โว้ยเฮ็ด
บ่ได้
บัดเฮ็ดรถแล้ว
ก็ว่าไปโยกจากมือนึงแล้วก็ไอ้ไปเสียบจากมือนึงนี่นะ
อือ
กะว่า
ไว้มื้อนี้แล้วยังมีบ่ายกับค่ำโอ้มีเช้ากับเช้ากับบ่ายซ้ำมื้อนี้
อืม
โอ้ยมื้อวานนี่ก็ถากหญ้าอยู่เลาะนี่ก็จ๊อกจ๊อกจ๊อก เลียนเข้าบ้านจ๊อกจ๊อกจ๊อกเลียนเข้าบ้าน
วันที่ยี่สิบแปดพุ่น หนักคัก
มันไปเรื่อยๆเลยแต่นี่นี่มันพายุมันเพิ่งเข้ามาแต่วันที่ยี่สิบสาม
ดีเปชั่นแล้วดีเปชั่นสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยเลย
ว่าฮอดสิ้นเดือนพุ่นน่ะ
นี่แหละแต่บ้านเขายังว่ามันมันกลางนี่เขาว่าแถวพุ่นน่ะแถวกาญจนบุรีแถว
จัง
เชียงใหม่เชียงรายถูกว่ายังแฮง
จังหวัดอีหยังดูน้ำท่วมแล้วนี่
มันหลาย
ตกเบิดคืนแล้วมันค่อยเปิดข่าวไว้เมื่อเช้านี่
สั้นเด็ดที่มันประกาศน่ะ เขียนไว้
อืม
ตั้งไว้
อยู่กำแพงเพชรนั่นบ่มีบ่อนอยู่แล้ว
เนี่ยมันไปแฮงจังซั่นเนาะกำแพงเพชรบ่เคยถูกฝนหนัก
มื้อนี้มื้อนี้มีของเฮากับของมุกดาหารนครราชสีมากับมุกดาหารล่ะถือฝน
เออ เนี่ยดีว่าปีนี้
แต่บุรี